เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby ซี เช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับ Free Fire อีกแล้วเหรอโอ้ยไม่เห็นยังเล่นแต่ Free Fire <laughs> เอาเลยครับ วันนี้มาในโหมดใส่ใส่เอกเช่นเคยนะครับผมนี่เฮ้ยเหมือนจะได้บวกว่ะเหมือนจะได้บวกว่ะเฮ้ย เอาเลยครับวันนี้สุ่มมาหนึ่งคนเพราะว่ามากับอีกสองคนนะครับผมเฮ้ยมันจะเห็นตัวครับผมจังหวะนี้เอ้ยมึงเจ้าไหนเพื่อนเอ้ามีตัวไส้เรียบร้อยกู หัวหลุดอีกแล้วห้าขวโอ้โหกูเล่นโหมดนี้ย่ำใดหัวหลุดย่ำนั่นเกมแรกนี่ยิ่งคมแมนเถอะวะเติมเออหัวหลุดเอายังไงปอน้อยปอน้อยได้คิวหนึ่งว่ะเฮ้ยแล้วยังไงครับผมสองหนึ่งว่ะสองหนึ่งว่ะยังไงจังหวะนี้ไปแล้วไปแล้วเพื่อนไปแล้วโอ้โหยิงโป้งป้างโป้งป้างจังหวะนี้ไม่โดนหัวแล้วยังไงครับผมเรียบร้อยยังไงเอาแลนออกมาแล้วอืม จังหวะนี้โดนยิงดาวไปแล้วจังหวะนี้ขี้แตก แล้วยังไงครับผมโอ้ยเว้ยปอนน้อยปอนน้อยถือแล้วถือแล้วอุ้ยถือเขาแล้วอุ้ยเรียบร้อยถือระเบิด ยังไงตัวสุดท้ายผมจังหวะนี้วิ่งฟังฟุ้งฟิงฟันเข้าไปเรียบร้อยหัวหลุดครับ โอ้โห มันยิ่งได้ทุกท่าทุกสถานการณ์อีหลีตัวนี่หัวหลุดกันเลยทีเดียวเจียวครับผมเออ มันจะโหดเกินปุยมุยอ่ะ ฮะ ไม่เป็นไรครับ มารุยกันในเกมที่สองอีกแล้ว เกมแรกวัฒนาเขาจักเถื่อครับผมโอ้ เงืดไหลครับผมเออมาเกมนี้เล่นปืนอะไรดีเนาะเอาแมงปืนนี่คู่เลยนี่ ปืนแบบลูกโม่คู่นี่มาลูกโม่ลูกโม่ <laughs> ไปไปไปครับผมจังหวะนี้มันอยู่ไหนล่ะเฮ้ยมันอยู่ไหนโอ้มีตัวเล่นว่ะมีตัวเล่นปืนไกลผมจังหวะนี้อ้อมมาดีกว่าอะจูอะจูเอาละครับมาแล้วเว้ยบักฮานี่มันเอามันเอามึงจะเอาบ่อุ้ยยิงบ่ถึงเอามึงกี่แลมใส่เอาเขาหัวหัวหลุดกระบาลโยกหัวแดงเถือกเรียบร้อยไปหวันครับผม หัวแตกกันเลยทีเดียวเชียวจังหวะนี้โอ้ได้ เอ เอ็น ฟรีว่ะท่านผู้ชมสวยงามพระรามแปดครับผมเออมึงอย่าจือว่ะแลนมามัวๆกับหัวหลุดได้ครับเอายังไงเรียบร้อยโดนอ้อมหลังครับผมปอนน้อยไปหวันหนึ่งครับผมจังหวะนี้ หัวหลุดไปเหมือนกันครับทีมเรา <laughs> เอาบักฮานี่มึงจีอะไรไปใส่เอาเรียบร้อยครับผมหัวหลุดมึงอย่าจือว่าไปเรียบร้อยครับผมกองดากกูดจูดจังหวะนี้เอายังไงเพื่อนเพื่อนโดนยิงครับผมจังหวะนี้ยังไงเดี๋ยวหลบเสาก่อนจังหวะนี้เอ้ยเหมือนจะมีตัวป่ะท่านผู้ชมมันอยู่ไหนวะโอ้ยนี่ดี มันอยู่นี่ มองเก้าเลยตัวนี้อยู่ข้างกันคอนเทนเนอร์นี่เอาหมอนี่มึงอยากถือปืนตีหรือจังใดครับผมจังหวะนี้ยังไงเดี๋ยวรอจังหวะก่อนรอจังหวะก่อนเอาเพื่อนมาแล้วยังไงจังหวะนี้แล่นเข้าไปแล่นเข้าไปมึงจะเอาจังใดเรียบร้อยหัวหลุดครับผม โอ้โห หัวแตกสามกันเลยทีเดียวเชียวครับผมอืมมึงจะเจอวะ เอาละครับ เสมอแล้วหนึ่งเท่าครับผม สวยงามกันเลยทีเดียวเจียวนะครับนี่เอาละ เกมนี้เราก็จะเล่นควงซองคองสวงซองควง ห้าขวเอา มามามา สวยงามพลัมเปียดวันนี้นี่ไปเล่นลูกซองกันดีกว่านะจ๊ะ เออมา ไปลุยกันเลยนี่จังหวะนี้ขึ้นไปแล้วนี่มีตัวดักบ่นี่มีตัวดักบ่นี่อาจ้ามีบ่นั่นแน่ บ่มีวะเอ้าไปกันต่อตัวบัดนี้อ่ะปะจู อยู่ใส่ละเฮ้ยเอา แตกหนึ่งเอาบ่ทันเห็นยังอยู่แตกแล้วห้าขัวเอายังไงจังหวะนี้ปอนน้อยไปหวันคนแรกอีกแล้วครับผมจังหวะเอ้าหลังเขาหลังเขาแล้วยังไงจังหวะนี้เอามึงเฮ็ดหยังเพื่อนตั้งไอ้ว่าจะมึงตายว่าเอาเข้าหัวโอ้โหแดงเถือกร้อยเจ็ดสิบสี่ครับผมจังหวะนี้เอามึงมาหยังเอาแตกบ่มึงมึงฉีกไปใส่เรียบร้อยเรียบร้อยครับจังหวะนี้แล่นมาแบบนี้ก็ถือลูกซองอายละน้องเอ้ยยังไงจังหวะนี้ซ้ำไปแล้วครับผมขออนุญาตพันยาก่อนเลยกันครับผมจังหวะนี้เหลือสองตัวแล้วผมข้างล่างข้างล่างยังไงได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าข้างล่างนั้นโอ้โห เอ ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะท่านผู้ชม สวยงามพระละแปดเอามันโผล่มาบ่ละเหอเอามันไม่โผล่ว่ะท่านผู้ชมเอามันมาแล้วมันมาแล้วหลังรถหลังรถหลังรถขาวผมจังหวะนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่พูดเพลงทำพร่ำครับผมจังหวะนี้แลนมาถือลูกซองโดดเข้าไปจังหวะนี้โอ้โหมันคือว่าแตกอะมันเต็มตัวเอาโดดกระติดโอ้เรียบร้อยหัวหลุดครับผม โอ้ยมันติดเอียงหันมันคือโดดอยู่ซื่อๆวะผมมันเงือเท เอาแล้วครับยังดีที่ได้ที่หนึ่งเออยังดีที่ได้ที่หนึ่งว่าสันยังดีที่ชนะ <laughs> หาหัวเอาแล้วครับ สวยงาม มาไปลุยกันเลยดีกว่าในเกมที่สี่นะจ๊ะนี่มาเราก็เติมของเติมของกันหน่อยอะไรขาดก็ซื้อครับผมมาเกมนี้เราจะได้ เอ ดับเบิลยู เอ็ม มานะครับผมนี่สวยงามพระนำเปียดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ มามามา มาจะไปไหนครับผมจังหวะนี้ปุ๊บมึงสิไปเอ้ามีตัวแรกมึงมีตัวแรกตีหูร้อยสามสิบสองครับผมจังหวะนี้ ลองอู้กันเลยทีเดียวเชียวครับผมอืมถือสไนไป เจาะเกาะด้วยนะครับบอกเลยว่าขี้แตกครับผมจังหวะนี้ยังไงครับผมปอนน้อยวิ่งไปเราต้องรอโค้งผมจังหวะนี้ยังไงปอนน้อยถือลูกทองเข้าไปเรียบร้อยโอ้โหร้อยห้าสิบกว่าแต่ปอนน้อยโดนเปิดหัวหลุดครับผมมันจะออกมาซ้ำหรือเปล่าโอ้โหมันไม่ออกมาซ้ำว่ะท่านผู้ชมมันย่านว่ะมันย่านถือสไนว่ะมันเห็นเขายืนเล่งเอายังไงจังหวะนี้เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าครับเอาหรือเปล่าโอ้โหโดนเม็ดหนึ่งครับผมจังหวะนี้ โอ้โห บ่ตายครับผม โอ้โหมันเงินแท้เอายังไงข้างหลังก็โดนเอาต้องไปซอยข้างหลังเลยดิยังไงครับผมจังหวะนี้และจังหวะนั้นมาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเลียนไปซอยแล้วจังหวะนี้เอ้ามันเลียนไปมึงเลียนแต่โอ้ยยิงบ่ถือข้าวหัวมึงเฮ็ดหยังเรียบร้อยไปบ้านครับผมดาวหนึ่งจ้าสวยงามแล้วยังไงยืนติดเอายืนติดเอามันติดอย่างนี้ติดเสาอุ้ยหาขวาเอาขวาก็มาขวาก็มายังไงจังหวะนี้มันออกมาหรือเปล่าออกมาแล้วระเบิดอู้เกือบแตกกูดีนะกดโคโน่ท่านเอามึงฉีบมาอู้เรียบร้อยขี่แตกครับผม โอ้โหเลียนหลบบ่ท่านหาขัวดากมึงเอ้ย <laughs> วิ่งหลบไม่ทันจริงๆครับเมื่อกี้โอ้โห เหงือดไหลเอาละครับไม่เป็นไรสองเท่าครับผมนี่ มันต้องไปต่อครับผมจังหวะนี้ เกมมันทันได้จบว่าสั้น เอาไปลุยกันเลยครับผมเกมนี้เล่นปืนอะไรดีท่านผู้ชม เล่นปืนยังดี ชอบปืนอะไรอ่ะอืม เอาเป็นปืนนี้แล้วกันครับผมปืนอะไรเติร์ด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 จำซื้อมันไปเอาละครับไป จังหวะนี้มาลุยกันเลยครับผมนี่เด็ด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 ว่าปุ๊บมันอยู่ใส่ละฮะมีบ่มันไม่มีว่ะท่านผู้ชมมันยังไม่เข้ามาว่ะเอาไปครับผมมีตัวเปิดเอาคือบอลแลนมากละบัดทีนี้ตัวเปิดกูเอาดูเหมือนว่าจะอยู่มุมว่ะอยู่มุมโรงงานว่ะท่านผู้ชมแล้วยังไงจังหวะนี้เอายังไงมีหรือเปล่ามีหรือเปล่าจังหวะนี้วิ่งมาแล้วกับเพื่อนเพื่อนจะปาระเบิดเอามึงยืนดักโอ้โหมันยืนอยู่นี่เอาจังไงจังหวะนี้มึงชิแลมเลยมึงชิแลมโอ้โหโคตรเจ็บเลยจังหวะนี้เปิดเข้าไปเปิดเข้าไปโอ้โหมันบ่ตายปะมึงชิไปใจโอ้โห มันรอดได้ไงวะท่านผู้ชมปืดลูดแล้วแบบเต็มแม็กเลยจังหวะนี้แม่นถึงลูดไปรอบสองก็เจ็บด้วยนะเอาเป็นว่าเราจะอ้อมมาครับผมจังหวะนี้มันทำอะไรเอามันยืนนั่นมึงยืนอยู่หันโอ้โหลากเข้าหัวก็ไม่เข้าอุ้ยหัวเกือบแตกกูแม่นเลือดเหลือนิดเดียวครับผมขอยัดซ้ำก่อนสวยงามพระรามแปดเพื่อนซ้ำให้ครับผมจังหวะนี้มันอยู่ไหนโอ้โห แมนอยู่ไก่ปะนันมึงยังยิ่งถือกูอยู่ที่เอาเรียบร้อยครับผมเพื่อนกูไปหวันครับผมเรียบร้อย ห้าขว โอ้โหมันคือถึกใช่ปะ ยิ่งอย่างไรก็บ่ตายเอายังไงจังหวะนี้ปอนน้อยปอนน้อยเหลือตัวคนเดียวยังไงครับผมมีสกาเวลสามเรียบร้อยหัวหลุดครับผมมันก็มีเวลสามเหมือนกัน โอ้โห ของมันเต็มอ่ะท่านผู้ชม มันก็โหดโพดเอาแล้วครับตอนนี้สามสองแล้วป่ะเฮ้ยมันนำเฮาว่ะท่านผู้ชม โอ้มันสีสนะบ่นี่เกมนี่ฮะ โพดโพโม่บักเตียงดอกโอ้ยเอาแล้วครับไม่เป็นไรครับผม ไม่ชนะไม่เป็นไรขอแค่ได้มันก็พอวาซานหน้าขวบเฮ้ย บ่ชนะก็บ่ได้ดาวเท่านั้นแหล้ว <laughs> เงือดไหลเอา ไม่เป็นไรลุยกันต่อครับผมจังหวะนี้อืมท้อได้แต่อย่าถอยครับผมไปไปเรื่อยๆครับผมจังหวะนี้โดดขึ้นไปโดดขึ้นไปมึงอยู่ใส่เอาจังหวะนี้มันวิ่งมามึงจะไปใส่โอ้โหเจ็บครับผมเรียบร้อยดาวหนึ่งครับจังหวะนี้ขออนุญาตซ้ำก่อนโอ้โหไม่ตายครับสองเม็ดซ้ำแล้วไม่ตายเดี๋ยวขออนุญาตถอยก่อนถอยก่อนออกมาก่อนโอ้ยเอาเสียคืนไปเอาได้โอ้ยสิคืนไปเอาของเสร็จเดี๋ยวเนี่ยอือเอาสวยงามได้มาก่อซ่าเองครับผมจังหวะนี้อุ้ยเหมือนจะมีตัวมาท่านผู้ชมเอามึงยืนเนี่ยยังยืนยังอู้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โห โคตรเจ็บเลยจังหวะนี้หลบอยู่หลังไอ้วออ้อมมาอีกครั้งเรียบร้อยมึงบ่ตายกูว่ามันเทพเจ้าเลยล่ะจังหวะนี้เอายังไงมีตัวมาข้างหลังมึงจะเอาบ่อ๋อจะเอาบ่หือจังหวะนี้มึงไปไหนโอ้แลนขึ้นบ่ได้เอาห้าหัวหักจ่อเร็วไหลมึงจะไปใส่โอ้โหมันโดดเข้าไปแล้วว่ะมันโดดเข้าไปแล้วมันอยู่ใส่มึงอยู่ใส่อุ้ยถืออีกแม่นึงมันยังไงยังไงเอาบ่เอาบ่หือยังไงยังไงอยู่ในนี้กูบ่เข้าไปแล้วเนาะเข้าไปกูก็ถือยิ่งเอายังไงปอนน้อยเข้าไปข้างหลังปอนน้อยเข้าไปล้วงดากครับผม <laughs> จังหวะ หลังหักกันเลยทีเดียวเชียวมึงอย่าจือว่ะเอาเลยครับ สามเท่าวะท่านผู้ชม โอ้โห มันสูสีดูดีกูกีมูมีมากเลย <laughs> เอามาเกมนี้เราก็เล่น snipe นะครับ sniper เราจะมาดูว่า sniper ของผมนี้จะพาแชมป์ได้หรือเปล่านะฮะจังหวะใดเอาละครับ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมจังหวะนี้ มันจะเป็นชี้ชะตากันแล้ว ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปจะเป็นการโชว์ sniper อันกระโปกด่ากระปากโดกครับผม <laughs> เอายังไงมึงเอาทางไหนมันแลนผ่านจอวะบักได้แลนผ่านจอมึงถึก snipe กูแท้มึงยังไงฮันแน่แลนบอแลนบอ แลนบอ มันยิงโป่งปังแต่วันบ่แลนออกมาวะท่านผู้ชมมันไปใส่แล้ววะ เอาไม่เป็นไรเราปล่อยโดนไปก่อนอ่ะปะจู้ไปเอาปล่อยโดนไปก่อนเอายังไงจังหวะนี้ทางขวาทางซ้ายยิงกันโป้งปังโป้งปังครับผมจังหวะนี้อยู่ไหนโอ้โหนั่นไงมึงแลนมาอย่างโอ้โหร้อยสามสิบสองครับผมจังหวะนี้ไปไหนโอ้โหไปพูนแล้ว เรียบร้อยบ่ทันครับผมจังหวะนี้ขออนุญาตหมอบก่อนยัดลูกก่อนยัดลูกใส่ปืนก่อน ยังไงฮะมีตัวหรือเปล่าฮะนี่ มันจะเห็นหรือเปล่าอันนี้ ขวาไปท่านผู้ชม เฮ้ยมันจะเอาจังไดละหมอ มาดูช่วยก่อนนะเนี่ยมันจะพอได้ยิงบ่เนี่ย โอ้หัวหลุดแล้วว่าสิมาซอยครับผมจังหวะนี้เอาหลังเขาเอามึงยืนยังโอ้โหยิงมาถึงห้าหัวเอามาตัวเรียบร้อยเข้าหัวหัวแดงเถือกครับผมจังหวะนี้โอ้โหคือฟุกแต่ว่าสไนกูเนี่ยไหม ขออนุญาตซ้ำก่อนแล้วกันครับผมจังหวะนี้เอาปักไอ้วอเก็บของก่อนตัว ได้ครับโอ้ยมันแลนบ่ติดวะเอ้ยมันแลนบ่ติดวะสัตว์มันแลนบ่ออกครับผมติดยังวะ เฮ้ยติดบันไดเสือผมจังหวะนี้ยังไงโอ้ดูเหมือนว่าจะมีข้างบนนะข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยวหูยัดลูกก่อนเนาะยังยิงมันยัดลูกก่อนจอไอ้วอตัวยัดลูกแล้วจอไอ้วอเจาะไปอีกรอบนึงยังไงจังหวะนี้โดดขึ้นไปปาดเข้าไปจังหวะนี้โอ้โห บ่รู้ว่าตายบ่ตายครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงเฮ้ยมีตัวซ้ายเอามันตั้งไอ้วอว่าเดี๋ยวเอาระเบิดไปกินครับหน่วงเวลาสาม สอง หนึ่งดึกไปแล้วจังหวะนี้บังคับมึงจะไปเอาหูโดนสไนไปเม็ดหนึ่งครับผมจังหวะนี้เอามึงหยุดแลนเห็นยังวะเอาแลนไปใส่โอ้โหสองเม็ดครับผมจังหวะนี้บ่ตายบ่ตายเอาตัวสุดท้ายแล้วมึงไปใส่มึงไปใส่มึงถือล้มมึงจีตายมึงจีไปใส่โอ้สามหนึ่งเอาจังหวะนี้สองหนึ่งโอ้ย เรียบร้อยครับผม เบิร์ดตีกันเลยทีเดียวจ้าโอ้ยชนะแบบผิวเสียด อาขวบเกือบบ่ชนะครับผม
โคตรแบก
เงืดไหลครับผมเอ้ย มันเอาจนเกมสุดท้ายเลยตัวนี้เออ เอาแล้วครับสำหรับเกมนี้ก็พอได้หน่อยนะ ฆ่าไปสิบสองตัวนะเออสวยงามพระรามแปดครับผมอ่าผมไปชนะต่อเนื่องสิบครั้งพอดีห้าขวบ เอาละครับ สวยงามพระรามแปด สำหรับช่วงนี้นะอืม สำหรับคนดูก็ ดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าอยู่บ้านผมทำไมมันรู้สึกหนาวๆ <laughs> มันหนาวอีหลีเด้ไม่ได้บอลลินเด้เอออะไรครับ หนาวก็ห่มผ้านะครับนี่อ่ะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็มาโชว์ความเกรียนความกากกระโปกดากมาประมาณนี้นะครับผมอ่ะถ้าคลิปนี้มีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับจัดทำขึ้นเพื่อความเฮฮาปาจิโกและความสนุกสนานนะครับผมเออเอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยกันนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องกล่าวคำเดิมแล้วครับ ลาไปก่อนและสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บู